สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ หรือทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายหนึ่งคำถามนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนาะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะไปในแนวไหนนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเองตัดสินใจนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรับคำทำนายจากไพ่ยิปซีนะคะ จะเลือกไพ่สิบใบนะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า และสิบ ใบแรกนะคะ ว้าว The Magician Nine of Swords Seven of Wands The Empress King of Pentacles Ace of Wands Six of Cups ว้าว The World Queen of Cups and Ace of Cups เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มอีกสองใบนะคะ ขอพลังงานและคำแนะนำจากไพ่สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใบแรกว้าว จีโบ เห็นอีกใบ ออตตาล่าว้าว ว้าวว้าว การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนาะถ้าดูจากไพ่นะคะ เหมือนว่าคุณเองนะคะตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมั่นคงอยู่แล้วเนาะอาจจะเจอในเรื่องของอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะแต่ปัญหาแต่ปัญหาเหล่านี้นะคะในสัปดาห์นี้คุณจะค้นพบวิธีการแก้ปัญหานะคะเพราะว่า The Magician เข้ามาเนาะคุณจะมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหานะคะและเป็นการแก้ไขที่แบบผ่านฉลุยนะคะบางทีนะคะถ้าเกิดมันยังติดขัดอยู่อะไรอยู่อาจจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนาะเพราะปัญหาต่างๆที่คุณเจอนะคะตามแผนของคุณอ่ะมันอาจจะไม่บรรลุนะคะในที่ผ่านมาแต่สัปดาห์นี้ คุณจะค้นพบหรือมีคนมาช่วยให้คุณคลี่คลายปัญหานั้นลงนะคะทีนี้บางทีนะคะถ้าคนที่ต้องการที่จะเดินทางนะคะมีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวเนาะรวมไปถึงคนที่ต้องมีแผนที่จะเขาเรียกว่าใช้ชีวิตคู่วางแผนการมีครอบครัวนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็บางทีอาจจะมีความโชคดีในเรื่องของการซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากนะคะในสัปดาห์นี้นะคะแต่สิ่งที่ไพ่สื่อก็คือบางทีนะคะในการแก้ไขปัญหาเพื่อไปสู่ตามแผนที่คุณวางไว้นะคะคุณอาจจะต้องละทิ้งบางอย่างนะคะซึ่งสิ่งนั้นนะคุณก็เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่คุณจัดสรรจัดการมาอย่างดีแล้วละแต่คุณมีจำเป็นต้องละทิ้งมันนะคะเพื่อที่จะหาทางออกของปัญหานะคะเพราะฉะนั้นนะคะในสัปดาห์นี้ถ้ามองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีไหมมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเจอทางออกของปัญหานะคะทางแก้ไขมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะความสมหวังในเรื่องของความรักการมีครอบครัวนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะการมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินพวกที่ดินมรดกนะคะพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆการเดินทางท่องเที่ยวนะคะเผลอๆนะคะในการเดินทางอาจจะเจอคู่รักนะคะคนรักที่มาจากแดนไกลนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไพ่สื่อสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะ